ฉันอยากให้เธอพูดความจริงทั้งหมดกับตำรวจ
ไม่ไม่ฉันฉันไม่รับปากอะไรทั้งนั้นแหละจนกว่า <coughs> นายจะบอกความจริงกับฉันมาก่อนว่านายเป็นใคร
ฉันคือคนที่มอบนาฬิกานี้ไว้ให้กับนาย ในวันที่เธอเรียนจบ
<laughs> นายนายจะบอกว่า นายคือคุณท่านเหรอ
จำได้ไหม ว่าวันนั้นฉันพูดว่า ชีวิตของนายกำลังจะก้าวขึ้นอีกสเต็ปหนึ่ง เส้นทางที่นายจะอยากสำเร็จเหมือนพ่อของนายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจำได้ไหม
การเดินทางไปสู่เส้นชัยที่เธอต้องการจะเก่งเหมือนพ่อของเธอ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ
ครับ
ฉันมั่นใจว่าเธอทำได้จริง เพียงแค่ต้องการเวลาและความอดทน เธอต้องอดทนนะจิ
ครับ
ดูอย่างพ่อของเธอกับฉัน กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย เราสองคนผิดพลาดกันมาเยอะ แต่ในเมื่อพลาดก็ต้องรู้จักแก้ไข ลุกขึ้นด้วยความเข้มแข็ง แล้วก็เดินต่อไป เวลาของเธอเริ่มเดินแล้วนะ ฉันรอดูความสำเร็จของเธอ
<laughs> นายคือคุณท่านจริงๆเหรอ
จนถึงตอนนี้ เวลาชีวิตของเธอยังเดินอยู่นะจี แล้วถ้าเธอรู้ตัวว่าทำอะไรผิดพลาดลงไป รีบแก้ไขซะสิ
ทั้งที่ ทั้งที่ผมร่วมมือกับรัตตาฆ่าคุณท่าน คุณท่านยังจะให้โอกาสผมอยู่เหรอครับ
เพราะฉันเองก็เคยทำผิดพลาดมาก่อนไง แต่ฉันยังโชคดี ที่ได้รับโอกาส ให้กลับมาแก้ไข เพราะฉันก็คิดว่าเธอสมควรจะได้รับ โอกาสนั้นเช่นเดียวกันนะ
คุณท่านทนมองหน้าผมได้ยังไง ทั้งที่ผมหักหลังคุณท่าน เป็นชู้กับรัตา ทำร้ายปิ่น หวังสมบัติของคุณท่านจนผมฆ่าคนไปไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้ว
เธอยังจำที่ฉัน เคยพูดกับเธอตอนที่พ่อเธอเสียชีวิตได้ไหม ว่าฉัน จะรัก และดูแลเธอ เหมือนกับลูกของฉันเอง
คุณท่าน ผมขอโทษ คุณ คุณท่านผมขอโทษ
ลุกขึ้นมา ที่เธอยอมรับว่าเธอผิดพลาดนั้นมันก็ดีแล้ว รตา ควรจะได้รับโทษด้วย แต่ถ้าพรุ่งนี้ เธอไม่พูดความจริง รตาจะได้ทุกอย่างไปหมด ตัวเขา ก็จะหลุดรอดจากทุกคดี เพราะว่าเขาจะโยนความผิดทุกอย่างให้กับเธอ จิรัน เธอช่วยฉันเอาผิดระตาให้ได้
ผมจะไถ่โทษ ที่ผมทำผิดกับท่าน ผมจะจัดการกับละตาเองครับคุณท่าน
ขอบใจนะ
วายุ แกจะโทรมาเยาะเย้ยอะไรฉันอีก
ผมไม่ใจร้ายกับคุณขนาดนั้นหรอกละตา
จิ จิเธอโทรมาทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้ ไอ้สองจะพาผมไปแฉคุณที่งานรับตำแหน่งประธาน และให้ตำรวจมาจับคุณที่งาน แล้วหลังจากนั้นมันก็จะส่งผมเข้าคุก ผมไม่อยากติดคุก
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงหรอ
เอามาสองร้อยล้าน แล้วผมจะหนีไปอยู่เมืองนอก ส่วนคุณก็เป็นประธานบริษัทไป เราต่างคนต่างอยู่ ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
สองร้อยล้าน แล้วทำไมฉันต้องเชื่อเธอด้วยอ่ะ
เพราะคุณไม่มีทางเลือกไงล่ะตา ตอนนี้สองปิ่นแล้วก็คุณเน็ตกำลังกลับไปเฝ้าคุณที่บ้าน ถ้าคุณคิดหนีตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ได้ แล้วเธอจะให้ฉันไปเจอเธอที่ไหน ก็บอกมาแล้วกัน
โกดังเก่าที่คุณเพิ่งยกให้เฮียหมงไป ผมจะรอคุณถึงเที่ยงคืน ถ้าคุณไม่มาก็เตรียมติดคุกได้เลย
นี่พี่จะหักหลังคุณท่านอีกแล้วเหรอ
มันไม่ใช่อย่างที่แกคิด
ไม่ใช่แล้วอะไร ไม่รู้แหละ วันนี้ผมจะไม่ให้พี่ไปไหนทั้งนั้น วันพรุ่งนี้พี่จะต้องไปเป็นพยานช่วยคุณปิ่นกับคุณท่าน เข้าบ้าน
โอเค อืม เอาไปสิ
เดี๋ยว
อย่าดิ้น
คุณท่านอุตส่าห์ช่วยพี่ให้โอกาสพี่แต่ว่าพี่ยังหักหลังคุณท่านอีกเหรอ
เออ เออแกจะคิดอย่างนั้นก็เรื่องของแก
วายุ
จะเป็นคนที่ไม่ทำให้เธอเสียใจ
ละครชีวิตภาคสองดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
จะไม่ให้วันนี้เธอต้องผิดหวังน้ำตาที่เคยเสียไปทุกหยดฉันจะชดใช้ ด้วยหัวใจถึงชีวิตที่เหลือฉันมีเท่าไรจะดูแลเธอด้วยชีวิตฉันคนนี้